ขวดละสี่ห้าพัน
ทีละห้าพันพอได้กินได้ทาน
อืม
พอได้กินได้ทานมาวัดมาว่านี่ล่ะมาวัดมาจังหันเพี้ยนคู่มือ
พ่อนี่ฝันแม่นเนาะใช่ไหมแม่
ได้หลายเทียอยู่
ได้หลายเที่ยแล้วว่าสั่น
ได้แม่นย่ำนั่นก็สั่น
ฝัน
มันเห็นฝันบ้างได้หลายแม่
เพิ่นฝันเห็นพระเพิ่นมุดหูไปเพิ่นเลยไปพ้อพระองค์หนึงอาจารย์องค์หนึง
ครับ
ไปไปเก็บผักเพิ่นว่าเดี๋ยวไปเหยียบไปเห็นพระพุทธรูปว่าซั่นพระรูปสองอันบักไงเนาะพระพุทธรูปบ่เป็นคนนี่เป็นพระพุทธรูปนะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เลยไปพ้อพระพระรูปหนึ่งเพิ่นว่า
พระพุทธรูป
เป็นพระคนนี่ล่ะอาจารย์นะ
โอ้อาจารย์
มันท่านนี่ตาย
ครับท่านได้เสีย
ท่านนี่เสีย
ความฝันนะแม่
ความฝัน
ผู้ใดฝันแม่ แม่ฝันบ่
พอ
โอ้อีพ่ออยู่เฮียนฝัน
ฝันพ่อบ้าน
แต่ข่าวแต่ข่าวว่าพ่อนี่ฝันแม่นเนาะใช่ไหมแม่
ได้หลายเทียอยู่
ได้หลายเที่ยแล้วว่าสั่น
ได้แม่นย่ำนั่นก็สั่น
ฝัน
มันเห็นฝันบ้างได้หลายแม่
เพิ่นฝันเห็นพระเพิ่นมุดหูไปเพิ่นเลยไปพ้อพระองค์หนึงอาจารย์องค์หนึง
ครับ
ไปไปเก็บผักเพิ่นว่าเดี๋ยวไปเหยียบไปเห็นพระพุทธรูปว่าซั่นพระรูปสองอันบักไงเนาะพระพุทธรูปบ่เป็นคนนี่เป็นพระพุทธรูปนะ
พระพุทธรูป
พระพุทธรูปแม่กตีเพิ่นบาดนี่ตีเก้าสองพระพุทธรูปมันใหญ่เนาะแม่กตีเป็นเก้า
ครับ
ค่ะ
เก้าสอง
อีแม่ตีออกมาเป็น
อันมุดหูไปแม่ตีเป็นศูนย์เจ็ด
โอ้
หูก็เป็นมันเป็นมดนะก็เลยตีเป็นศูนย์
จ้า
พระกับเจ็ดพระรูปหนึ่งแม่เลยตีเพิ่นเนาะกับศูนย์เจ็ดกับเก้าสองแล้วเนี่ย
เดี๋ยวถ้าถามตัวแม่
โอ้ยจับตัวแม่กับจับเสียวตัวใดใส่
แม่ก็ตีแค่สองตัว
ตีสอง
ศูนย์เจ็ดกับเก้าสองเท่านี้
จ้า
แม่ชื่ออะไรครับผม
คือแม่สม
แม่สม
จ้า
แม่ซื้อมาจากหวดค่ะ
ถือกับถือบ่หลายดอกบ่ได้นั่นแหละ
ก็ได้ซื้อแนว
บ่หลาย
มาวัดมาว่าเนาะ
บ่ได้กินได้ทาน
งวดละหมื่นสองหมื่นนี่บ่แม่
บ่ปานนั้นดอก
โอ้
ปานนั้นดอก
ขวดละสี่ห้าพัน
ทีละห้าพันพอได้กินได้ทาน
อืม
แม่สมแม่นบ่ครับ
จ้า
แม่สมคือแม่นี่เอา
โอ้ถูกงวดละสี่ห้าพันนี่ไม่ธรรมดาเลยครับ
ขวดละสี่ห้าพันแต่ถ้าแม่ได้มาสามงวดสี่งวดก็เยอะอยู่นะแม่
บ่ได้กินได้ทานมาวัดมาว่านี่ล่ะมาวัดมาจังหันเพี้ยนคู่มือ
ครับผมพอได้มาทำบุญนะแม่นะ
จ้ามาทำบุญคู่มือ
กินด้วยมาทำบุญด้วย
จ้า
ส่วนมากเป็นความฝันของคุณพ่อใช่ไหมครับ ที่มาบอกเนี่ยครับ
ความฝัน
โอ้โห
ทุดฝันนั่นหาหาหนึ่งเนาะเด็กลาเพิ่นก็ฝันว่าได้กระต่ายหมอนะ
ครับ
ตัวหนึงเพิ่นก็ตีหาหนึ่ง
ครับ
กับตาย
อันหาศูนย์ว่าหันเพิ่นไปเตียน วานแหว่าซั่นไปตกมองเพิ่นนั่นไม้ตำท้องเพิ่นนั่นแต่เพิ่นเป็นหนุ่มอายุยี่สิบห้าปีเนาะ
ครับ
มันอมล่อมล่อมตกคุณเพิ่นว่าแม่ก็ตีเพิ่นหาศูนย์แล้วเนาะแหก็เป็นหาเนาะแม่ก็ตี
ฝันแม่นคนน้องแม่
บอดี้ผู้ฝันเนี่ย
ผู้ตีนี่แม่
พี่แม่แม่
ฝันกับแม่นผู้ตีกับแม่
ฝันเห็นกระต่าย
ตีใส่กันก็ผู้ฝันนั่นล่ะแม่ก็
ตีซอยกัน
ซอยกัน
อ๋ออันนี้ อันนี้คือแม่กับพ่อกับตีน้ำกันนอนมาจ้า
ตีก็ฝันซอยกัน
ฝันแม่นบ่แม่เนาะ
ปกติเพิ่นบ่เว้าสู่คนฟังเด้ก็บ่นั่น
เอาย่ำจาก
แต่แม่เว้าแต่แม่เพิ่นก็บ่ใครเว้าดิคันแม่บ่สอ
เพิ่นฝันว่างไดหรอครับคุณแม่
ฝันว่าเพิ่นหมดหูเข้าไปมันหมดหูเข้าไปแล้วไปพ้อพระองค์หนึงเพิ่นว่า
ครับอยู่ในหู
คือมุดเข้าไปพุ่นแล้วไปฟากหูพุ่นแล้ว แม่ก็ตีศูนย์แล้วทีแรกเนาะ
ครับ
มันเป็นหูเด้เป็นนั่นมุดเข้าไปพ่อพระแม่ก็ตีศูนย์เจ็ด
ครับ
พระรูปมันก็เป็นตีเป็นเจ็ดนั่นแหล้ว
ครับ
แม่ตีเป็นศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
กับเก้ากับเก้าสอง
ไปหาเจ็บพักว่าซั่นนี่เจ็บพักแล้ววันนี้แล้วไปพ่ออันพระทรูปสองรูปนั่งอยู่ซั่นพระทรูปใหญ่เด้เพิ่นว่าแม่ก็ตีเก้าสอง
ครับ
เป็นแนวทางเนาะ
ชุดนี้แม่มักบ่ครับ
จ้าแม่ก็มักอยู่
ครับ
ถ้าว่างวดนี้แตกอีกงวดน่าจะได้ตามแม่ที่ไหนครับผม
ตามตาม
ที่ได้ตามถูกนะครับผม
แม่ก็มาวัดคู่มือมาวัด
ครับผม
มาจาก
เจอกันที่
งวดละสี่ห้าพัน
งวดละสี่ห้าพันผมชอบงวดละสี่ห้าพันนี่
ก็ได้ ก็ได้ มาวัดมาว่า
ก็ได้ซื้อแนวกินมาจากหันเนาะ
มาจากหัน มาจากหัน
ไม่ธรรมดานะ
เนี่ยคุณแม่จับให้นะครับ
แม่โชว์ให้หน่อยครับผม
งวดละสี่ห้าพัน
งวดละสี่ห้าพันผมชอบอีกนะเนี่ย
งวดละสี่พันห้าพัน
แม่
พ่อได้กินในท่านค่ะ
ไม่ ไม่เยอะนะงวดละสี่ห้าพันแล้วแม่ว่าแม่สม
เป็นเลขฝันบอกคุณแม่
เด็กฝัน
แม่สมตีได้สองตัวสองหางที่คุณแม่
จ้าบนล่างจ้า
บนล่างไว้พร้อมใช่ไหมแม่
กลับ
กลับพร้อม
ไปกลับเด้อพี่น้อง
ไปกลับ
ไปกลับเออแม่บอกแล้ว
บ่หลายโตดอกเนาะแม่เนาะ
กลับจ้า
ทั้งไปทั้งกลับ
จ้า
ไม่กลับตับแตก
บ่ว่าล่างบ่ว่าบนซ้ำกันเลย
ครับผม
จ้า
เสมอโลดเนาะแม่
เสม อกันเลย
คุณแม่ถูกไหม
ก็ก็ได้กินได้ท่านนี่แหละจ้ะ
ถึกถึกจนนับลงมาไหม
หลายเสียหลายครั้งอยู่
จนนับบ่ได้เลยบ่แม่
กับว่านับบ่ได้ล่ะก็เที่ยก็ถือเที่ยกับนั่นไปพลาดไป
ฝันย่ามใดแม่นย่ามนั่นติแม่
จ้ะ
แต่ว่าเขาพ่อ
เพิ่นก็บ่เคยฝัน เพิ่นก็บ่เคยฝันดิ
ค่ะ
คันฝันมันเป็นของเพิ่นโลกคันฝันนั่น
อืมก็บ่แม่นว่าสิฝันทุกงวด
ก็ไม่ว่าฝันทุกงวด
ความหมายคือว่าแต่ว่าขันพ่อเราฝันเราเว้าสู่ฟังตีออกมานี่มันถูกโลดแม่นบ่ค่ะแม่
เพิ่นบ่ใครสอนให้ฟังดิเพิ่นบอกคันว่าให้ฟังมันบ่ออกเพิ่นว่าสิเนาะผู้เพิ่นฝันเนาะ
คือว่าคุณพ่อนี่ถูกไม้ทางท้องเกือบแม่นบ่ขึ้นมาบ่แม่
ที่แรกไม่ทางท้องมองน้องมันน้องไม่ทางท้องนั่นที่แรกนั่นมันตายหลายเที่ยเด้เขาว่านี่ไปฆ่าไม้แล้วก็ไม้รถไฟผ้าลงก็เลยฆ่าหัว นอนโรงพยาบาล
อืม
มันก็ว่า นอนโรงพยาบาลอยู่พ่อแบบตะเก็บเก็บ
ค่ะ
หลวงพ่อพ่อใหญ่
แล้วท่านฟื้นขึ้นมาอย่างนี้แหละครับ
ฟื้นแล้วจะว่าคนพิการเด้พิการหนึ่งทำงานเลยปั่นคนว่าพิการเนาะไปหาทำงาน ค่าหัว
แต่พูดมาเลยฝันแม่นมาตลอดเลยแม่
เพิ่นก็ฝันนั่นอยู่ดิ
แต่ได้ฝันนี่
ได้
แม่นล่ะ
จนลูกหลานว่าพ่อใหญ่บอกใครในลูกหลานเพิ่นก็บ่บอกเด้
ค่ะ
ถ้าบ่ซอยรีบบ่บอกเลยพ่อใหญ่
เพิ่นมาบอกเก็บไปซื้อ
คันบอกว่าคิ้วเพิ่นว่าสิเนาะ
งวดนี้เพิ่นได้ตัวใดแม่งวดนี้
ศูนย์เจ็ดกับเก้าสองบนล่างบนล่างกลับพอ
ครับความ
กลับพอ
ติดไปนั่งเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ศูนย์เจ็ดกับเก้าสองคือแม่สมนะครับ คุณพ่อฝัน
ผู้ฟันกับแม่นผู้ตีกับแม่น
ตีนี่นะสำคัญ
ผู้ตีสำคัญนี่
กับตายจังได๋ก็ตี
กระต่ายกับเพิ่นที่ตีกระต่ายกับเพิ่นผู้ฝันที่ตี
อืม
กระต่ายกับกระต่ายตัวเดียวเนาะเพิ่นก็ตีมือก็หาเพิ่นก็ว่ากระต่ายตัวเดียวเพิ่นตีเป็นหนึ่งเนาะห้าหนึ่งเพิ่นตี
ต้นสีได้เนาะ
เฮ็ดจังไดก็ถือตัวนี้
สีได้
เดี๋ยวมาไทยเฮาในตีตัวอื่น
รอบรอบนี้แม่ตีใช่ไหมครับ รอบนี้
ว่านี่แม่ตี
โอ้แล้วแล้วแล้วพ่อไม่ได้ตีใช่ไหม
เพิ่นก็ตีคือกัน
ตีช่วยกัน
เป็นตัวไหน
ช่วยกัน
เพิ่นตีเป็นเก้าเพิ่นตีเป็นอันเจ็ดหนึ่งพระผู้เดียวเพิ่นว่า แม่ก็ตีผู้เป็นศูนย์แล้วเนี่ย
อืม
เพิ่นตีเป็นอื่นก็อันเจ็ดหนึ่งเป็น
เอา
โอ้ลงเจ็ดหนึ่ง
ลงเจ็ดหนึ่งนะแม่เกือบลืมนี่นี่
อ๋อแต่ว่าพ่อผู้เพิ่นฝันน่ะเพิ่นตีเป็น
เจ็ดหนึ่งเพิ่นว่าพระผู้เดียว
โอ้เดี๋ยวแม่มา
แม่ก็ตีแม่ก็ตีศูนย์แล้วศูนย์มันมุดผู้ก็ไปแม่ก็ตีเป็นศูนย์แล้วเนาะ
เกือบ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 
บ่อันแม่กับพ่อเพิ่นสิตีคนละ
แม่น
ตีได้กันนะ
เอา
เอาเพิ่มมาอีก
บ่เป็นหยัง
เพิ่มหลาย
เอาเอาของผู้ฝันนำ
หลายตัวดิเพิ่มหลาย
บ่แน่
บ่หลายบ่หลายแม่
เพื่อได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
ตีตัวใดของแม่
เพิ่นตีพระผู้เดียวเพิ่นก็ตีเป็นเจ็ดหนึ่งเพิ่นว่า
เจ็ดหนึ่งแม่ตีเป็นตัวใด
ตีเป็นศูนย์
เจ็ดศูนย์
อันตีเอาหูแม่ตีหูเป็นศูนย์แม่ตี
ศูนย์หยังบัดนี้
ศูนย์เจ็ด
เป็นศูนย์เจ็ด
แม่นตีเป็นศูนย์
แล้วเก้าสอง
เอาคุณแม่โยกอีกได้บาดนี้
เอา
ผู้หนึงเป็นบนผู้หนึงเป็นล่างตัว
แต่บนล่างบนล่างด้วย
ครับ
บนล่าง
บนแน่นอนดิบนล่าง
ครับ
บนแน่นอน
แม่บอกของไม่มีห้า
ของมีหาออกได้ทุกอย่าง
แม่นจ้ะเป็นไปได้หมดแนวเฮาบ่รู้เนาะแม่เนาะบ่แน่ของแม่แปลออกมาอาจสิเป็นทั้งเทิงของอีพ่อแปลออกมาอาจสิเป็นตาราง
เฮ็ดบนล่าง
มันก็เป็นไปได้
พระทรูปแม่ก็ตีเป็นเก่าแล้วบ่แม่นเป็นคนเนาะพระทรูปเป็นมันพระทรูปแม่ก็ตีเป็นเก่า มันใหญ่เด้
ครับผม
จ้ะโชคหมาเด้อ